สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องมะเร็งปอดกันค่ะ จากข้อมูลของคุณหมอธานีธัญวัน ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอดโดยตรงเลย
ครับผม
คือต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นโรคที่หลายคนกลัวมาก เพราะว่าอัตราการเสียชีวิตก็สูง รักษาหายก็ยาก แต่ที่น่าสนใจคือความเข้าใจเรื่องการตรวจคัดกรองนี่แหละค่ะ ที่หลายคนอ่าคิดว่าเอ็กซเรย์ปอดประจำปีช่วยได้
ครับ
แต่ข้อมูลที่คุณหมอให้มาอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป วันนี้เรามาเจาะลึกกันค่ะว่าใครควรตรวจ วิธีไหนแล้วความเข้าใจผิดที่พบบ่อยๆ คืออะไรบ้าง
ใช่ครับ คือประเด็นแรกที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลยนะครับ การเอ็กซเรย์ปอดแบบธรรมดาที่เราคุ้นๆกันเนี่ย
ค่ะ ที่ตรวจสุขภาพประจำปีเจอบ่อย
ครับผม แม้จะใช้รังสีน้อยมาก ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งอย่างที่บางคนกังวล แต่ว่าตามข้อมูลคุณหมอให้มา มันแทบไม่ช่วยในการตรวจหามะเร็งปอดในระยะเริ่มต้นเลยครับ
ๆ เอ้าเหรอคะ
ครับ ส่วนใหญ่ที่เจอด้วยวิธีนี้มักจะเป็นก้อนที่แบบว่าใหญ่พอสมควรแล้ว
อ๋อ
ครับผมทำให้ไม่แนะนำเพื่อใช้เอ่อคัดกรองหรือค้นหาโรคในคนที่ยังไม่มีอาการนะครับ
อ้าว งั้นเหรอคะ หลายคนน่าจะเข้าใจผิดกันเยอะเลย นึกว่าเอ็กซเรย์ประจำปีนี่แหละ คือกรอบป้องกันชั้นดีเลย
ครับ เป็นความเข้าใจที่พบบ่อยครับ
งั้น ใครกันแน่คะที่ควรจะตรวจคัดกรองมะเร็งปอดจริง ๆ จัง ๆ เลยตามข้อมูลของคุณหมอ
กลุ่มที่แนะนำชัดเจนนะครับว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็ควรตรวจคัดกรองก็คือผู้ที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงแปดสิบ ปี
ค่ะ ห้าสิบถึงแปดสิบ
ครับ และต้องมีประวัติการสูบบุหรี่ที่เรียกว่าหนักนะครับ คือคิดเป็น ยี่สิบ pack years ขึ้นไป
Pack years คำนวณยังไงคะ
วิธีคำนวณง่ายๆครับ เอาจำนวนซองที่สูบต่อวัน คูณด้วยจำนวนปีที่สูบมาทั้งหมดครับ
อ๋อ จำนวนซองต่อวันคูณจำนวนปี
ใช่ครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องเป็นคนที่ยังสูบอยู่หรือว่าเพิ่งเลิกสูบมายังไม่เกิน สิบห้า ปีครับ
โห ต้องเข้าเกณฑ์เป๊ะๆแบบนี้เลยเหรอคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เคยสูบหรืออายุเยอะหน่อยก็ต้องไปตรวจหมด
เออ ตามคำแนะนำปัจจุบันคือเน้นกลุ่มเสี่ยงสูงตามเกณฑ์นี้ก่อนครับ
ค่ะ แล้วถ้าเข้าเกณฑ์ต้องตรวจด้วยวิธีไหนคะ ไม่ใช่เอ็กซเรย์ธรรมดาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ วิธีที่แนะนำสำหรับการคัดกรองในกลุ่มเสี่ยงสูงนี้ คือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบใช้รังสีต่ำ หรือที่เรียกว่า low dose ซี ที scan ตัวย่อคือ แอล ดี ซี ที ครับ แนะนำให้ทำปีละครั้ง
แอล ดี ซี ที ปีละครั้ง
ครับ ต้องย้ำนะครับว่านี่คือการคัดกรอง คือหาในคนไม่มีอาการ
ค่ะ
ถ้าเริ่มมีอาการน่าสงสัย เช่น ไอเรื้อรัง ไอเป็นเลือด น้ำหนักลด อันนั้นคือต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุ ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นค่ะ คัดกรองสำหรับคนเสี่ยงสูงที่ยังไม่มีอาการด้วย แอล ดี ซี ที ทีนี้คำถามคือ แล้วคนที่ไม่เข้าเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงเลยล่ะคะ ควรจะไปตรวจ แอล ดี ซี ที เผื่อไว้ไหม บางคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ตรวจไว้ก่อนก็ไม่เสียหายมั้ง
นี่เป็นประเด็นสำคัญที่คุณหมอเน้นย้ำเลยครับ เรื่องผลเสียของการ ตรวจในคนที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
คือจริง ๆ แล้วความเสี่ยงหลักเนี่ยไม่ได้มาจากรังสีที่ได้รับ ซึ่งมันน้อยมากๆครับ แต่มาจากโอกาสที่เราจะไปเจอจุด หรือก้อนเล็กๆ ในปอดโดยบังเอิญ
อ๋อ เจอโดยบังเอิญ
ใช่ครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่เจอในคนกลุ่มเสี่ยงต่ำ มันไม่ใช่มะเร็ง
โห กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ อาจเป็นแค่แผลเป็นเก่า จากการติดเชื้อ หรือก้อนแกรนูโลมา คือก้อนที่ไม่เป็นอันตรายอะไรเลย
แล้วพอเจอแล้วยังไงต่อคะ
ผลเสียตามมาคืออะไรครับ คือความเครียด ความกังวล
อืม จริงค่ะ
ครับนำไปสู่การตรวจเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็น เช่น อาจจะต้องส่องกล้อง หรือบางทีอาจถึงขั้นต้องตัดชิ้นเนื้อ หรือ biopsy ซึ่งมันก็มีความเสี่ยง เจ็บตัว เสียค่าใช้จ่าย แล้วสุดท้ายอาจพบว่าไม่ใช่เนื้อร้าย
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ลองนึกภาพนะครับ เก้า ใน สิบ ครั้งที่เรากังวลแทบตาย อาจนำไปสู่การตรวจที่เจ็บตัว เสียเงิน สุดท้ายไม่เป็นอะไรเลย
อืม
มีข้อยกเว้นนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งปอดหลายคนมากๆ กลุ่มนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เป็นกรณีพิเศษครับ เรื่องการคัดกรอง
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูแล้วการตรวจโดยไม่จำเป็นนี่สร้างปัญหาตามมาได้เยอะกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ เมื่อกี้พูดถึงความเสี่ยงจากบุหรี่ ถ้าอย่างนั้นการเลิกบุหรี่ล่ะคะ ช่วยลดความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนตามที่คุณหมอบอก
ช่วยได้มากครับ ข้อมูลระบุว่าหลังจากเลิกสูบไปประมาณ ห้า ปีเนี่ย ความเสี่ยงมะเร็งปอดจะลดลงเกือบเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เกือบครึ่ง
ครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ลดลงจนเท่ากับคนที่ไม่เคยสูบเลยนะครับ ยังคงสูงกว่าเล็กน้อย
อ๋อ ก็ยังเสี่ยงกว่าอยู่ดี
ใช่ครับ แต่ถ้าเลิกสูบมานานเกิน สิบห้า ปีแล้ว โดยทั่วไปก็ถือว่าความเสี่ยงลดลงมากพอที่จะเอ่อไม่ต้องเข้ารับการคัดกรองตามเกณฑ์ประวัติการสูบบุหรี่แล้วครับ
ค่ะ ข้อมูลนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่หมดไปซะทีเดียว อืม แล้วถ้าสมมุติว่าตรวจ แอล ดี ซี ที ในกลุ่มเสี่ยงแล้ว เจอก้อนที่น่าสนใจจริง ๆ ล่ะคะ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ถ้าเจอสิ่งที่น่าสงสัยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยครับ คือต้องยืนยันให้ได้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ แล้วก็เป็นชนิดไหน
ต้องตรวจละเอียดเลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่มักจะต้องมีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ซึ่งอาจทำผ่านการส่องกล้องทางหลอดลม แล้วก็อาจต้องตรวจต่อมน้ำเหลืองใกล้เคียง เพื่อดูว่ามีการกระจายตัวไปหรือยัง ที่ต้องตรวจละเอียดเพราะว่ามะเร็งปอดมีหลายชนิดมากครับ การรักษาก็ต่างกันไป
ค่ะ
อย่างเช่น ชนิดอะดีโนคาร์ซิโนมาที่พบบ่อย บางรายอาจมีการกลายพันธุ์ของยีนเฉพาะอย่าง อี จี เอฟ อาร์ ซึ่งถ้าเจอตัวนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าน่าจะตอบสนองต่อยาแบบมุ่งเป้า หรือ targeted therapy ได้ดีครับ
อ๋อ การรักษาก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ซึ่งแนวทางหลักๆ ที่คุณหมอให้ข้อมูลมา ก็มีการผ่าตัด ซึ่งดีที่สุดถ้าระยะเริ่มต้นยังไม่กระจาย
ครับ
แล้วก็มีเคมีบำบัดหรือคีโม การฉายรังสี แล้วก็การรักษาแบบมุ่งเป้าที่เพิ่งพูดถึงเมื่อกี้ ที่เป็นยาเจาะจงเซลล์มะเร็ง ผลข้างเคียงน้อยกว่าคีโม แต่ก็ใช้ได้เฉพาะบางคนเท่านั้น
ถูกต้องครับ และหัวใจสำคัญเลยคือ การตัดสินใจแนวทางการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ย ต้องมาจากทีมแพทย์หลายสาขา หรือที่เรียกว่า tumor board
ทีมเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีทั้งหมอปอด หมอมะเร็ง หมอรังสี หมอศัลยา ร่วมกันวางแผนเฉพาะบุคคลไปเลยครับ และมีอีกประเด็นที่คุณหมอเตือนไว้ เรื่องสมุนไพร คือใช้เสริมได้นะครับ แต่ห้ามทิ้งการรักษาแผนปัจจุบันเด็ดขาด
อันนี้สำคัญมาก
ครับ เพราะอาจทำให้มะเร็งลุกลามจนสายเกินแก้ได้ครับ
อีกเรื่องที่คนถามถึงเยอะเลยค่ะ คือบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าจริงไหมคะ
เอ่อข้อมูลจากคุณหมอคือ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าปลอดภัยนะครับ ทาง เอฟ ดี เอ หรืออย.สหรัฐ เคยสุ่มตรวจเจอสารปนเปื้อนที่อาจก่อมะเร็งในบุหรี่ไฟฟ้าหลายยี่ห้อเลย
หรอคะ
ครับ แม้ผู้ผลิตจะอ้างว่าปลอดภัยก็ตาม ดังนั้นคำแนะนำก็คือ ควรหลีกเลี่ยงไปเลยดีกว่าครับ ยังไม่น่าไว้ใจ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การคัดกรองมะเร็งปอดด้วย แอล ดี ซี ที ปีละครั้งเนี่ย เหมาะกับกลุ่มเสี่ยงสูงจริง ๆ เท่านั้น คือดูเรื่องอายุ ประวัติสูบบุหรี่หนัก หรือเลิกไม่นาน
ครับผม
เอ็กซเรย์ปอดธรรมดาไม่ได้ช่วยหาโรคระยะแรก ๆ การตรวจในคนเสี่ยงต่ำอาจจะนำไปสู่ความกังวล การตรวจที่ไม่จำเป็นได้
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ และข้อคิดสำคัญที่คุณหมอฝากทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปขบคิดกันนะครับ คือสุดท้ายแล้วการป้องกัน โดยเฉพาะการไม่เริ่มสูบบุหรี่เลย คือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
อืม ป้องกันดีที่สุด
ครับ เพราะต่อให้โชคดีเป็นมะเร็งชนิดที่ตอบสนองดีต่อการรักษา ก็ไม่มีใครรับประกันว่าจะหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกระบวนการรักษาก็เอ่อไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันหนักหนาเอาการ การไปหวังพึ่งโชคว่าตัวเองจะเป็นเหมือนบางคนที่สูบแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ย ถือเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงเกินไปมาก ๆ เลยเมื่อเทียบกับความรุนแรงของโรคนี้ครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ